โอเคเด็กๆเดี๋ยวให้เราแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะครับผมแล้วก็ให้เราเอาลูกบอลมาใส่ในตะกร้านี้นะครับภายในระยะเวลา1นาทีทีมไหนสามารถทำได้มากที่สุดทีมนั้นจะเป็นคนชนะส่วนทีมที่แพ้จะต้องพูดคำว่า OIC ให้ได้ยาวที่สุดโอเคไหม โอเค3 2 1เริ่ม ไป โอเค วาง1ลูก2ลูก โอเค ตก อ้าวได้30วินาทีเอาเร็ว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 เพิ่งได้4ลูกเอง5ลูกแล้ว อ้าวตกโอเค5 4 3 2 1หมดเวลาได้9ลูกโอเค ทีมที่2พร้อมไหม1 2 3โอเค อ้าวตกเริ่มใหม่เลย1 2โอเคเหลือเวลาอีก45วินาทีเร็วเร็ว40วินาที เหลือเวลาอีก30วินาที20วินาทีสุดท้าย15วิ7 6 5 4 3 2 1 0หมดเวลา อ้าวเท่ากันทำไง เราใช้วิธีตัดสินที่ยุติธรรมที่สุดคือการเป่ายิงฉุบ นะ ทีนี้เดี๋ยวให้ในฐานะที่แพ้เราจะต้องพูด OIC ให้ได้ยาวที่สุดนะพร้อมไหม1 2 3
O I C.
โอเค เก่งมากครับปอเมอร์
O I C อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เหมือนสมมุติว่าขึ้นเครื่องบินอยากรู้ว่าแบบถ้าขึ้นอ่ะจะลำบากไหม
อือฮึ เครื่องบินหรือรถไฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโดยส่วนตัวพี่อะครับผมไม่เคยยังไม่เคยขึ้นเครื่องบินหรือว่ารถไฟแต่ว่าตอนเนี้ยในสมัยเนี้ยมันก็มีการปรับเนอะจากเดิมเราเคยเห็นไหมเวลาเราไปที่สถานีรถไฟอย่างเงี้ยรถไฟจะอยู่ค่อนข้างสูงเนอะ เออเนอะมันต้องมีบันไดขึ้นไปใช่ไหมแต่ว่าสถานีรถไฟใหม่ๆอะไรเงี้ยครับผมเขาก็จะทำชานชาลาที่มันยกสูงขึ้นมาให้พอดีกับตัวรถไฟเนอะเพื่อที่จะว่าไม่เพียงแต่ว่าวีลแชร์หรือคนพิการหรือคนทั่วไปจะได้ขึ้นได้ง่ายอะไรเงี้ยครับผมเนอะอย่างเช่นใครอย่างเช่นเราเงี้ยเราก็จะไม่ต้องแบบจับไอ้ราวเพื่อปีนบันไดขึ้นไปถูกต้องไหมเอออันนี้ก็จะทำให้เราขึ้นรถไฟได้ง่ายส่วนเครื่องบินนะครับผมเครื่องบินอ่ะมันค่อนข้างสะดวกอยู่แล้วคือเขามีเรื่องของกฎระเบียบอะไรใดๆเนี่ยรองรับอยู่บ้างแล้วอย่างเช่นสมมุติว่าเราจะต้องเดินทางไปต่างประเทศแค่ติดต่อทางสายการบินว่า เราจะมีผู้โดยสารที่ต้องใช้วีลแชร์อะไรเงี้ยครับผมเขาก็จะอำนวยความสะดวกให้
แล้วส่วนใหญ่ที่เดินทางค่ะก็คือจะใช้เป็นแบบเดินทางแบบไหนอะคะ
ครับ ของพี่ส่วนมากจะใช้เป็นพวกรถไฟฟ้าเนอะ BTS MRT แล้วก็แท็กซี่เป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงๆรถเมล์เนี่ยก็ใช้ได้แต่ว่ายังมีข้อจำกัดอยู่บ้างอะไรเงี้ยครับผมด้วยความที่ การจราจรอย่างเช่นในกรุงเทพเนี่ยครับผม รถค่อนข้างเยอะเนอะแล้วบางทีรถเมล์ก็อาจจะไม่ได้จอดเทียบที่ป้ายเสมอไปอะไรเงี้ยการขึ้นการลงก็จะค่อนข้างยากแล้วตัวรถเมล์ครับผมรถเมล์มันอาจจะเป็นรถเมล์ชานต่ำก็จริงที่เป็นแบบไม่ต้องปีนเดินบันไดขึ้นไปสูงๆแต่ว่ามันก็ยังมีขั้นอยู่มันไม่ได้เรียบไปซะทีเดียวอะไรเงี้ยครับมันก็อาจจะต้องกางตัวแรมหรือว่าที่เป็นตัวแผ่น เหล็กเพื่อที่จะขึ้นไปอะไรเงี้ยมันก็ยังยากอยู่เหมือนกันฉะนั้นการใช้แท็กซี่หรือใช้ BTS MRT ก็จะสะดวกกว่าแล้วจากที่เราเล่นเกมเมื่อกี้เนี่ยที่ส่งลูกบอลอย่างเงี้ยครับผมข้ามสิ่งกีดขวางอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
ก็โอเคนะ
โอเคนะยากไหม
ไม่ยากมาก
อ่าฮะแล้วเราล่ะ
ก็โอเคอยู่
อ่าไม่ได้ยากมากใช่ไหมแล้วถ้าเทียบกันระหว่างเอาตัวสิ่งกีดขวางออก เราคิดว่ามันจะง่ายขึ้นไหม
ง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นถูกไหมแล้วเราจะทำแต้มได้มากขึ้นไหม ได้มากขึ้นถูกไหมก็ในเชิงของการเดินทางหรือ เรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยเนาะมันก็จะมีเขาเรียกว่ามีหลักการเรียกว่า Universal design นะครับก็คือเป็นการออกแบบเพื่อคนทุกคนนะ หรือภาษาไทยที่เป็นภาษาทางการอะไรเงี้ยเขาจะเรียกว่าอารยสถาปัตย์ ก็คือเป็นการออกแบบทุกอย่างที่เหมาะสำหรับทุกคนไม่เฉพาะแค่คนพิการแต่เผื่อเราเผื่อ grandma เผื่อคุณปู่คุณย่าของเราหรือเผื่อคุณพ่อคุณแม่เพื่อที่จะให้เดินทางได้สบายเนอะอย่างเช่นที่พี่ถามไปตะกี้ครับผมถ้าสมมติว่าพี่เอาสิ่งกีดขวางออกมันจะเป็นยังไงถูกไหมเราก็บอกว่าอาจจะง่ายขึ้นเนอะเหมือนกันครับผมถ้าสมมุติว่าอย่างเช่นรถเมล์ถูกไหมก็แค่ปรับให้มันง่ายขึ้นเนอะปรับยังไงทำให้มันเป็นชานต่ำจริงๆให้จอดเสมอกับ ฟุตบาทอย่างเงี้ยถูกไหมทำให้มันง่ายขึ้นมันก็จะทำให้การเดินทางมันง่ายขึ้นเหมือนกันเนอะ
แล้วถ้าเกิดว่าพี่เดินทางไปห้างนะคะแล้วไม่มีลิฟต์และมีแต่บันไดเลื่อนแล้วพี่สามารถขึ้นบันไดเลื่อนได้ใช่ไหมคะ
สำหรับบางคนที่เชี่ยวชาญในการใช้วีลแชร์ จะขึ้นบันไดเลื่อนได้ครับผมก็คือว่า ตัวบันไดเลื่อนเนี่ยคือมันก็จะมีตอนต้นกับตอนจบใช่ไหมที่จะเป็นทางเรียบๆครับผมก็แค่ให้ล้อทั้งสองล้อแล้วทั้งล้อหน้าล้อหลังอยู่คนละขั้นนะเวลามันจะ
ค่ะ
ไปนะครับมันก็จะ แยกขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมล้อหน้าก็อยู่ด้านบนล้อหลังก็อยู่ด้านล่างแล้วก็เอามือจับราวสองข้างอย่างนี้ครับผมแล้วก็ขึ้นไป
ค่ะ
พี่อาร์ตขึ้นแบบบันไดเลื่อนใช่ไหมคะ
อือฮึ
มันมีเคยมีไหมคะที่ครั้งหนึ่งเกือบจะล้มมา
อุบัติเหตุเคยมีครับก็บันไดเลื่อนนะครับมันก็ไม่ได้แบบบางทีมันก็ไม่ได้มาตรฐานเสมอไปอะไรเงี้ยเนาะบางทีบันไดเลื่อนเล็กกว้างการจับก็จะไม่เท่ากันแล้วแต่พอบางอันที่เป็นบันไดเลื่อนที่มันกว้างมากเนอะมันก็จะแบบมันต้องยื่นแขนออกแล้วการควบคุมการทรงตัวก็จะยากขึ้นมีความลำบาก เหมือนกัน
แล้วเวลาที่พี่จะขึ้นรถเมล์ค่ะพี่ขึ้นยังไงเหรอคะ
ครับ ตัวรถเมล์ปกติแล้วก็จะเป็นรถเมล์ที่กึ่งชานต่ำนะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ที่เราเห็นนะมันก็จะยังมีอยู่หนึ่ง step อยู่ตรงประตูใช่ไหมมันก็จะมีตรงประตูครับเขาจะมีเป็น ramp หรือว่าเป็นตัวสะพานนะครับเป็นแผ่นเหล็กที่จะต้องกางออกมาได้แล้วก็ดึงออกมาเพื่อทำให้มันเป็นทาง slope เนอะแล้วก็เข็นขึ้นไปอะไรเงี้ยก็จะเป็นประมาณนี้นะจากเกมที่เราเล่นตะกี้ที่เป็นเกมส่งลูกบอลเป็นไงบ้างอ่ะไหนลองถามความรู้สึกเป็นไงบ้าง
อื
ขอพูดกันค่ะอันดับแรกคือง่ายอยู่นะ
ม
ง่ายอยู
ง่าย
่
ง่ายอยู่แต่ว่าการทรงตัวคือก็สูงอยู่เพราะว่ามันก็ balance ได้ดีมาก
อ่าฮะโอเค
การที่จะแบบเอาบอลเยอะเขาได้แบบ10 12นั่นแหละ
อ่าฮะครับผมอ่ะเราล่ะ
หนูก็คิดว่ามัน ง่ายๆยากๆอะค่ะ
อ่า
แต่ว่า หนูคิดว่า ตอนที่ทรงตัวค่ะ มันทรงตัวยากค่ะเพราะว่าลูกบอลมันเบาแล้วมันแบบจะกลิ้งลมพัดทีนึงมันก็จะตกแล้วอะค่ะหนูคิดว่ามันก็ยากอยู่ค่ะ
อืม อืมใช่ไหมเออมันก็จะค่อนข้างยากหน่อยนึง
ใช่ค่ะ
เออหรืออย่างเวลาคนที่ใช้วีลแชร์ครับผมก็ต้องทรงตัวเหมือนกันเนอะเวลาแบบสมมติไอตัวที่เป็นสิ่งกีดขวางอาจจะเป็นหลุมเป็นบ่อหรือเป็นทางที่ไม่ได้มีความสม่ำเสมอไม่ได้เรียบอะไรเงี้ยผมอย่างเวลาเข็นไปเข็นมาเงี้ยบางทีแบบมันเอ็นไปเอ็นมาอะไรเงี้ยบางทีมันก็อาจจะทำให้ เขาเรียกว่าไงอ่ะต้องใช้การทรงตัวมากขึ้นเหมือนกันเนอะถ้าเป็นคนที่ใช้วีลแชร์หรือว่าเป็นคนที่ใช้ไม้เท้าก็ได้ใช้ไม้เท้าถ้าสมมติทางมันแบบขรุขระหรือว่าพื้นมันไม่เรียบเนอะไอตัวขาเขาเรียกว่าขาไม้เท้ามันก็จะแบบเขาเรียกว่าไงมันก็จะ โยกเยกไปมาอะไรเงี้ยก็จะต้องใช้การทรงตัวเหมือนกันซึ่งอันนี้ก็ยากนะสมมุติว่าทางมันเรียบอะไรเงี้ยมันก็จะง่ายขึ้น
แล้วพี่เคยเจอหลุมไหมคะหลุมใหญ่อะค่ะ
ก็ เคยเจอเหมือนกันครับเป็นหลุมเป็นแบบ ทางที่เขาก่อสร้างอะไรเงี้ยที่แบบข้ามไปไม่ได้อะไรเงี้ยก็จะต้องแบบเออก็จะต้องมองหาคนรอบข้างว่ามีใครอยู่ไหมแบบเออช่วยหน่อยอาจจะช่วยข้ามหรือว่าลงถนนไปเลยแล้วก็เข็นอ้อมไปอะไรเงี้ยครับผม ก็มีบ้างเหมือนกัน แล้วถ้าสมมุติว่า จากที่เราฟังมาทั้งหมดนะครับผมที่ให้เรา ลองออกแบบ อะไรก็ได้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นห้างเป็นทางเป็นสนามเด็กเล่นเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นโรงพยาบาลเป็นโรงเรียนเราอยากจะออกแบบอะไรให้มันออกมาเป็นลักษณะแบบไหนเพื่อทำให้คนทุกคนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างแบบปลอดภัย
หนูจะออกแบบให้มีทางลาดเพื่อที่ คนที่ใช้รถเข็นหรือคุณตาคุณยายหรือเบบีที่นอนอยู่ในรถเข็นหรือนั่งอยู่ในรถเข็นสามารถลงเนินได้ค่ะ
ครับ อืม
และหนูก็จะสร้างลิฟต์ไว้ทุกที่ค่ะ
อืม
แล้วก็ เพื่อที่จะให้คนที่พิการนะคะสามารถขึ้นลิฟต์ได้ค่ะ
อืม
แล้วก็ตรงส่วนสะพานลอยอะค่ะหนูก็จะเปลี่ยนให้มีลิฟต์ด้วยค่ะเพื่อที่สามารถจะข้ามสะพานลอยได้ค่ะ
อืมอืมโอเค ดีมากเลยถ้าสมมุติทุกที่ทุก สะพานลอยเนอะมีทางลาดหรือว่ามีลิฟต์เนี่ยก็น่าจะดีมากๆเนอะอ่ะแล้วถ้าสมมติว่าเราอยากจะทำวีลแชร์เหมือนแบบที่ไฮเทคไฮเทคเหมือนตะกี้
ใช่ค่ะ
อ่ะเราอยากเพิ่มอะไรเข้าไปบ้าง
อยากเพิ่มคือหนูอยากให้มัน custom แล้วแต่คนที่อยากได้อะค่ะอยากได้แบบสีขาวสีดำอยากตกแต่งติ๊กเกอร์อะไรนู่นนี่นั่น
อ่า อ่าฮะ
เป็นแบบสไตล์ของเราอะค่ะ
อ่า
ตามใจเราที่เราชอบเลยอะค่ะ
อ่า อ่าโอเค
แล้วเราแบบ custom เองได้
โอเค
มัน
ปรับแต่ง
แล้วตรงที่มันเป็นแบบขาวๆอะค่ะแล้วค่ะแล้วมันจะมี iPad ใช่ไหมคะแล้วเราวาดแล้วเดี๋ยวมันก็จะออกมาเป็นแบบ แนวของเราเลยอะค่ะ
อืมคือปรับลายเองได้
ได้อะไรเองได้ตอนไหนก็ได้
โดยการวาดอย่างนี้เหรอ โอเค อ่า
คำกล่าวที่ว่าถ้าเรามีระบบขนส่งสาธารณะที่ทุกคนเข้าถึงได้ ก็จะทำให้สังคมเราไม่มีคนพิการนะครับ ต้องบอกว่าเป็นคำพูดที่ ลึกซึ้งนะครับ แล้วก็เป็นคำคมนะครับที่จะทำให้เรานะครับเข้าใจว่าจริงๆแล้วความพิการเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่สามารถที่จะหายไปได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราออกแบบบ้านเมืองออกแบบขนส่งสาธารณะหรือหลายๆสิ่งหลายหลายอย่างให้ทุกคนเข้าถึงได้นะครับนะตามหลักวิชาการนะครับ ความพิการเกิดจาก 2 อย่างมาเผชิญกันนะครับ ก็คือ 1 ก็คือความบกพร่องของบุคคลนะครับ เช่นอย่างผมเนี่ยผมก็ใช้รถเข็นผมเดินไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นความบกพร่องทางร่างกายที่ผมมีนะครับ แล้วเราก็ไปเจอกับอุปสรรคนะครับ อุปสรรคคืออะไรอุปสรรคอย่างเช่น ถ้าผมใช้รถเข็นนะครับ อุปสรรคของผมก็คือบันได ผมก็จะไม่สามารถที่จะขึ้นรถเมล์ที่มีบันไดได้ หรือถ้าเป็นรถไฟฟ้าถ้าไม่มีลิฟต์ให้ผมขึ้นไปเนี่ยนะครับผมก็จะไม่สามารถใช้งานได้ มันก็จะเกิดความพิการขึ้นนะครับ ถามว่าแล้วเราจะแก้ปัญหายังไง แก้ความบกพร่องของผมได้ไหมนะความพิการหลาย ๆ อย่างไม่สามารถรักษาได้นะครับ แต่สิ่งที่เราสามารถแก้ได้คืออะไรนะครับ ก็คืออุปสรรคในสังคมนั่นเองใช่ไหมครับนะเราก็เลยต้องมีการออกแบบนะครับเพื่อคนทั้งมวลหรือว่า Universal design นะครับนะเพื่อให้การออกแบบนี้นะครับรองรับความต้องการของคนทุกกลุ่มนะครับ เช่นเมื่อเราออกแบบรถเมล์นะครับให้ไม่มีสเต็ปนะไม่มีขั้นบันไดนะครับ คนที่ใช้รถเข็นก็เข็นขึ้นไปได้ แปลว่าความพิการไม่เกิดขึ้น แล้วก็สามารถที่จะใช้งานรถเมล์ได้เหมือนคนทั่วไปแล้วนะครับ ตามสมการที่ผมบอกเมื่อกี้ว่า ความบกพร่องไปเจอกับอุปสรรคนะก็จะเกิดความพิการ แต่ตอนนี้อุปสรรคหายไปละก็จะไม่มีความพิการนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสังคมนะครับใดก็ตามนะครับที่ออกแบบสังคมนะครับ ตึกอาคาร ถนนหนทาง ทางเท้าทางข้ามถนน ระบบขนส่งสาธารณะรถเมล์รถไฟฟ้า เรืออะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับรวมถึงเครื่องบินเนี่ยนะครับถ้าออกแบบให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกออกแบบตามหลัก Universal design หรือว่า UD เนี่ยนะครับทุกคนก็สามารถที่จะ ออกมาใช้ชีวิตนะครับดำรงชีวิตอิสระได้เหมือนคนทั่วๆไปนะครับถ้าไม่อยากให้สังคมมีความพิการ ไม่อยากให้สังคมมีคนพิการก็ต้องออกแบบโดยหลักการ Universal design หรือว่าการออกแบบเพื่อคนทั้งมวลครับ
สิทธิในการเดินทางเนี่ยผู้พิการปกติก็ โดยร่างกายเนี่ยเขาก็มีปัญหาในเรื่องการเดินทางกฎหมายก็สนับสนุนด้วยนะครับอย่างเช่นรัฐธรรมนูญเนี่ยก็กำหนดไว้เลยว่าเราจะต้องมีการอำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการให้สามารถใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกตินะครับเรายังมีระเบียบไปถึงขนาดที่ว่าเราสามารถเขาเรียกว่าสร้างอารยสถาปัตย์ก็คือเป็นการสร้างอาคารที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นทางลาดขึ้นตึก ซึ่งนะครับทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ไม่ว่าทางลาดขึ้นตึกลิฟต์อะไรต่างๆเนี่ยสามารถนำไปหักภาษีตามกฎหมายได้นะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยมันยังเป็นการจูงใจให้กับกลุ่มลูกค้ากลุ่มผู้พิการ ซึ่งต้องยอมรับว่ามีจำนวนมากเป็นหลายแสนคนเนี่ยให้เข้าไปใช้บริการทำให้ท่านเนี่ยหน่วยงานทางธุรกิจเนี่ยได้รับสิทธิประโยชน์จากการที่มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นด้วยอย่างเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศเนาะเราจะเห็นเลยว่าคนพิการเขาก็ออกมาใช้ได้ตามปกติ บางคนเนี่ยคนพิการรวยกว่าคนปกติ ฉะนั้นถ้าเกิดหน่วยงานไหน ไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารประจำทางหรืออาคารที่ออกแบบมาเพื่อสนับสนุนคนพิการเนี่ยผมมองว่าเป็นการสนับสนุนในเรื่องการทำธุรกิจของที่นั้นๆด้วยเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าตัวที่1ก็คือการหักภาษีตัวที่2ก็คือเราได้กลุ่มลูกค้าเพิ่มครับ นะครับผู้พิการปกติเวลาขึ้นรถโดยสารสาธารณะเนี่ยไม่ว่าเป็น BTS ไม่ว่าเป็นรถไฟไม่ว่าเป็นเรือเป็นรถขนส่งบขสเนี่ยจะมีสิทธิประโยชน์แต่ปกติเขาจะลดในส่วนของค่าโดยสารประมาณ 50% รวมถึงนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยในการออกแบบผังเมืองต่างๆเนี่ยจะต้องมีการออกแบบฟุตบาทนะครับต้องมีทางเดินนะครับต้องมีทางเดินผู้พิการไม่ว่าจะพิการทางสายตาหรือว่าพิการเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางพิการทางด้านขาเนี่ยก็จะต้องอำนวยความสะดวกมีทางลาดขึ้นลงนะครับมีแถบที่ใช้สำหรับผู้ที่การที่ตาบอดเนี่ยสามารถได้ใช้ไม้แล้วก็รู้เส้นทางอะไรต่างๆได้รวมถึงป้ายสัญลักษณ์ที่ต้องมีความชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของการเดินข้ามทางม้าลายเนี่ยมีทางม้าลายบางแห่งนะครับที่ มีการยกระดับขึ้นมาให้ผู้พิการเนี่ยไม่ต้องลงไปถึงในระดับถนนสามารถที่จะข้ามจากระดับถนนฝั่งหนึ่งไปยังถนนอีกฝั่งหนึ่งได้เลยอันนี้ก็สามารถที่จะนำมาใช้ในการหักลดหย่อนภาษีและก็อยู่ในระเบียบทางกฎหมายด้วยว่าเวลาที่เราจะออกแบบอาคารอะไรถ้ามีปริมาณตึกขนาดใหญ่ถึงขนาดนึงเนี่ยจะต้องมีการออกแบบอารยสถาปัตย์ตรงนี้แทรกเข้าไปด้วยครับคือบทลงโทษของ หน่วยงานที่เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางแล้วก็ไม่ได้สนับสนุนเนี่ยคงไม่ได้ถึงขนาดเป็นคดีอาญานะครับแต่จะเป็นโทษทางปกครองเป็นโทษทางด้านการปรับรวมถึงการร้องเรียนเข้าไปได้นะครับว่าไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับรวมถึงถ้าเคยมีสิ่งอำนวยความสะดวกนั้นแล้วต่อมามันชำรุดมันพังและตัวหน่วยงานที่ดูแลเนี่ยเขาไม่ได้ซ่อมสร้างผมไปหลายๆที่นะบางอาคารเนี่ย ทางลาดเนี่ย45 องศาผมว่านักกีฬาโอลิมปิกยังขึ้นไม่ได้อย่างเงี้ยอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้มันทางลาดที่มันเหมาะสมเพราะว่าอารยสถาปัตย์จริงๆเนี่ยเขามีการกำหนดเลยว่าองศาการชันจะต้องไม่เกินเท่าไหร่นะครับมีชั้นพักเท้ากี่เมตรกี่เมตรซึ่งอันนี้อยู่ในระดับกฎกระทรวงที่เขากำหนดรายละเอียดเอาไว้อยู่แล้วนะครับ
พบกันทุกวันอังคารและวันศุกร์นะคะ